เขตห้ามล่าสัตว์ป่าช้างผาด่านครับแล้วก็มีลำน้ำน่านของ ชุมชนเครือข่ายไฟป่าบ้านอะไรนะ
มานาคูหา
นาคูหาครับ ทีนี้ที่เกิดไฟเดี๋ยวค่อย
นี่เห็นรอยไหนรถเส้น
นี่ฮะข้างในนะครับ เข้าไป เดี๋ยว ไป ข้างใน คณะเป็นอย่างสูงที่ได้เดินทางมาที่แล้วก็ทุกชุมชนจิตอาสา ในตำบลนาคูหาวันนี้นะครับ
เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลสวนเขื่อนจำนวนเก้าจุดคืออยู่ในโซนนี้ครับ
อันนี้เราอยู่ตรงไหนที่อยู่
ตอนนี้คือสำนักงานเราอยู่ตรงนี้
อยู่เนี่ย
ครับผม
ข้างบนคืออะไร
ฝั่งนี้คือเขต เขตพื้นที่รับผิดชอบของเขต
อินแขวนอยู่ไหนอินแขวน
ที่แขวนอยู่ตรงนี้ครับ
เลยไปหน่อยนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับผม ไฟรอบนี้จะขึ้นมาจากทางห้วยผักหละตำบลมะดินครับ สันตรงนี้จะเป็นสันขวา ลักษณะไฟคือไม่เจ้าที่คือตอนนี้มีการทำแนวกันไฟตรงนี้ไว้เรียบร้อยกันไม่ให้เข้าหมู่บ้านในคูหาครับตรงนี้เราจะเก็บตามแนวทางตรงนี้ครับมีการซอยแนวกันไฟลง ครับผม ซึ่งตอนนี้จะเหลือไฟเฉพาะอยู่ประมาณจุดนี้ครับ ถ้าคาดว่าถ้าไปชนแนวกันไฟก็จะ เรียบร้อยครับผมครับผม
ร่วมกับทางเครือข่าย
ทำแนวไว้ขนาดไหน
ทำแนวตั้งแต่ผาสามเส้า
ความยาวเนี่ยประมาณ
ประมาณสี่กิโลเมตรครับ
ผานะครับครับ
การเข้าถึง
การเข้าถึงจะเข้าได้สองทางครับฝั่งนี้คือเข้าทางผาสามเส้า แล้วก็เข้าทางจุดเขาเรียกสวนของผู้ใหญ่ตรงนี้ครับจะมีทางขึ้น
การเกิดสาเหตุ
สาเหตุน่าจะเกิดจากการหาของป่าจากฝั่ง
หนึ่งมกราปีที่แล้วถึงวันที่แปด มีนา ปีที่แล้วกับปีนี้เป็นไง hotspot แบบ
hotspot แถวนี้ปีที่แล้วเริ่มไหม้ตั้งแต่วันที่แปดมกราครับปีที่แล้วนะครับครับแต่ปีนี้ ครับผมตอนนี้ก็ยังคุมได้อยู่ครับในที่นี้
จำได้ไหมปีแล้วได้กี่ครั้ง
ปีที่แล้วเก้าสิบห้าครับ
เก้าสิบห้าครั้งใช่ไหม
เก้าสิบห้าจุด
แต่นี้เพิ่งเกิดครั้งเดียว
ครับผม
ก็นำชุดปฏิบัติการของหมู่บ้าน แล้วก็เจ้าที่ คิดว่าน่าจะหมดพรุ่งนี้ครับครับผม
ความเสียหายตอนนี้ประมาณเท่าไหร่คะ กี่ไร่คะ
ห้าไร่สิบไร่ยี่สิบไร่อ๋อ
ไฟมันอยู่ในความร้อน hotspot มันอยู่ในได้อยู่ นี่ใช่ไหม
มีปรากฏครับ
จับได้สองจุด
ถ้ามัน ถ้ามันยังมีอยู่เนี่ยแสดงว่ามันยังไม่ชนแนวสูงป่ามันเริ่มชื้น
อย่างนี้ถือว่านับ hotspot ถ้าจะไม่ดับสองวัน ไม่สองวันจะนับไง
นี่ก่อนเบิ้ลครับนับเบิ้ล
นับเบิ้ลนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ดาวเทียม
ถ้าที่เดิมถ้าที่เดิมแล้วทับเส้น เส้นเลยเนี่ยเส้นกากบาทเลยเนี่ยนิด้าลบให้เองไม่นับแต่ถ้าเคลื่อนนิดหน่อยก็ถือว่าเป็นไฟดวงใหม่ โดยมากก็จะเคลื่อนเพราะว่ามันลาม น้อยมาก
มันจะ ไม่ไม่ถี่มากมันมันต้องใช้ระยะเป็น เกือบห้าร้อยเมตร
อืม
เกิดในนี้นะยาวเท่าไหร่ก็แค่หนึ่งจุดนะครับ
อืม
แต่ปัจจุบันระบบเวียเนี่ยมันแค่ระยะสองเมตรคูณสองเมตรเพราะนั้นไฟจุดเดียวเวลาเขาเรียกว่าปิดปิดไฟซ้ายขวาเนี่ย
ค่ะ
ไปนี้หนึ่งสองสามสี่ห้ามันจะนับอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นไอ้สิบจุดก็คือจุดเดียว นะครับความละเอียดมันสูงเพราะฉะนั้นเหมาะเหมาะกับการที่จะตรวจในการเข้าไปดับไฟ โมดิสเนี่ยขอให้ยาวขนาดไหนก็แค่หนึ่งเดียวนั้น
อืม
แตกซ้ายแตกขวาไปตามสภาพภูมิประเทศมาก่อนสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็คือเป็นกลุ่มเดียวเวลาดับไฟเราก็วงเป็นกลุ่มเลย
แล้ว แล้วแล้วที่สำคัญขอว่าไฟเนี่ยลามหรือไม่ลาม แต่ถ้าเป็นเบียร์เนี่ยปั๊บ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 จะเป็นกลุ่มเลยฮะ
ครับ
วันนี้ผมถึงเต้นไงว่า
ครับจุดเดียวนะแต่
ที่ก็ส่งมาเนี่ยสิบสิบกว่าจุดหรือเก้าจุดเนี่ยแสดงว่าไฟเนี่ยลามเป็นกลุ่มแล้วอยู่ตรงเนี้ย กลุ่มเลยปั๊บปั๊บปั๊บแดงอยู่ตรงเนี้ยที่ภาพผมถึงโพสต์ให้ทุกวันว่า จะให้เจ้าหน้าที่ภาคสนามสังเกตว่าไฟเนี่ยลามหรือไม่ลามหรือแค่จุดเดียวก็จุดเดียวในหมู่บ้านนี้ก็คือไหม้พื้นที่เกษตรเดี๋ยวก็ดับแต่ถ้าลามแล้วเนี่ยแสดงว่าเอาไม่อยู่แล้วผมถึงห่วงก็เลยเข้ามาหาน้องว่า
โมดิสเนี่ยสมมติอีกวันวนมาเจออันเดิมมัน
คือสิ่งที่สำคัญนะ เกิดไฟที่ไหนแล้วลามก็คือหมายถึงว่าจะต้องมีเจ้าหน้าที่ เหตุผลที่ผมไล่ตามอยู่เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดไฟกลุ่ม
ที่เรามีระบบข้อมูลเช็คเนี่ยแหละที่ว่า
ตัวนี้ยาวเลยใช่ไหมคะ
ก็อันนั้นเป็นเรื่องของ
ส่วนหนึ่งก็วิทยาศาสตร์นะ เวลาว่าเช็คด้วยว่า
ก็คือถ้าพูดถึงกำลังเจ้าหน้า
วันนี้วันนี้เท่าไหร่
เป็นเส้นเลย
แนวกับลูกมา อ๋อ เข้าไปก็สักสองโลมั้ง
ตามทางใหญ่
อยู่ทางไหนก็เห็นใช่ไหมครับ
หนู
ไปลำน้ำน่านฝั่งขวา เอาเอาเปลี่ยนที่หลังเปลี่ยนเพราะอะไร
ก่อนนะคะ
ต่อไป
หนูขอ
อ่า อาพ่อหลวงครับ หลวงพ่อหลวง
นี่คือไหม้กำลังไหม้ขึ้น
อยู่ข้างบนนู่นใช่ไหม บรรยาย
แนวกันไฟตรง
สถานภาพคือ อ่ะ
อธิบาย
อธิบายภาวะนี้คือสถานภาพคือ
คือตอนนี้ได้ก็คือปล่อยให้ไฟตรงนี้ขึ้นไปชนแนวที่เราทำไว้ข้างบนครับ
อืม
ครับผมพอชนแนวปุ๊บมันก็จะดับเพราะว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วครับ
อืม
ครับมันก็จะมีแนวที่เราตัดลงมาอีกตัดลงมาอีกเผื่อมันข้าม ครับผม
แบ่งเป็นล็อกๆ
ครับ ครับ เพราะโซนนี้เราไม่สามารถขึ้นใช้คนขึ้นไปได้เลยครับ
อืม
ครับ
แต่รู้ว่าต้อง
ถ้าผาด่านอยู่ฝั่งนู้น จะไม่เห็นครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ภูเลยเนี่ย
นาคูหา
นาคูหาเชียงแสน
ครับขึ้นมานาครับ ครับใช่ครับ
เนี่ยหมดตรงนี้ก็ อยู่บริเวณตรงนี้แหละครับ ข้างบนขึ้นไม่ได้แล้วครับ
เนี่ย
ไม่ภาพนิ่งยัง
เราจะไปดูไหนต่อ
เดี๋ยวหนู
โอ้โห เขาตั้งค่ายไงว่าให้ถ่ายเลย
นี่เนาะ
เอามาละ
สถานการณ์ไฟป่าณจุดนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ไฟป่าก็ดูจากที่เจ้าที่ทำไว้ก็เป็นจุดที่มีความสูง หนึ่งพันห้าสิบหก เมตร
ค่ะ
บริเวณผาหลวงตำบลสวนเขื่อนครับก็เจ้าที่ได้ทำแนวกันไฟไว้นะครับเป็นจุดที่เข้าถึงยากแต่ดูจากสภาพการไหม้แล้วเนี่ยถือว่า แนวกันไฟที่ทำไว้ได้ผลครับก็คงจะตามไปดูว่าพรุ่งนี้หยุดหรือเปล่านะครับขอเรียนว่าพื้นที่จังหวัดแพร่เนี่ยมีฮอตสปอตเกิดขึ้นเนี่ยปีนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับปีหกสามเนี่ยตอนนี้เทียบปอนต่อปอนเนี่ยหนึ่งมกราหกสามถึงแปดมีนาหกสี่เนี่ยลดไปสาม สามสี่ร้อยจุดนะครับแต่ว่าก็จังหวัดแพร่ก็ไม่ได้ประมาทครับได้แบ่งพื้นที่กันดูแลนะครับทำแนวกันไฟเป็นจำนวนมากรวมถึงได้จัดระบบการดูแลเข้าดับไฟ ตามจุดฮอตสปอตที่เกิดขึ้นนะครับแต่สิ่งเหล่านี้ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในการช่วยกันเรื่องเรื่องเรื่องไม่ไม่มีการจุดไฟในเขตป่านะครับหลายจังหวัดในมีสภาพปัญหาเรื่องฝุ่นละอองหมอกควันที่เกินต่อสุขภาพของเราเนี่ยปีนี้ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกินไปตั้งแต่หนึ่งมกราเนี่ยยี่สิบหกวันนะ ก็น้อยกว่าปีที่แล้วนะครับแต่ก็ต้องควบคุมกันอย่างอย่างอย่างเข้มข้นนะครับต้องให้กำลังใจเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะครับเพราะว่าบางที่เนี่ยพื้นที่สูงชันเข้ายาก พื้นที่กว้างเอ่อแพร่เป็นพื้นที่ป่านะครับแล้วก็ในการจุดที่เข้าทำเนี่ยแม้จะมีการคัดกรองคนเข้าป่าแม้จะมีการประกาศที่เหมือนลักษณะปิดป่าต้องขออนุญาตเนี่ยแต่ต้องเข้าใจว่าพื้นที่ป่ามันกว้างใหญ่ผู้คนเข้าไปเนี่ยเอ่อมันก็ด้วยความร้อนที่สูงนะครับบางคนก็อาจจะจุดด้วยหรือว่าสะเก็ดไฟที่มีมาจากพื้นที่อื่นนะครับพื้นที่เหล่านี้วัดได้นะครับแต่พื้นที่ยากเข้าถึงต้องอาศัยความพยายามเป็นจำนวนมากนะครับ
ค่ะ แล้วสำหรับ ในเรื่องของการขอฝนเทียมนี่ของจังหวัดแพร่เราได้ดำเนินการยังไงบ้างคะท่าน
ผมก็ลงนามขอฝนเทียมไปนะครับแต่ต้องดูว่าทางทางหน่วยที่เข้ามาทำฝนเทียมจะดูว่าพื้นที่ของเราเหมาะที่จะทำหรือเปล่านะครับแต่ก็ได้ทำเรื่องขอไปนะครับทำเรื่องขอไปแล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวกับ การควบคุมดินฟ้าอากาศอันนี้เราคงรออุตุนิยมนะครับแต่ว่าได้ทำหนังสือถึงถึงกรมอุตุทำหนังสือถึง ฝนหลวงนะครับได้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 ส่งส่งทีมมาช่วยครับ
ค่ะสำหรับปัญหาของพื้นที่จังหวัดแพร่นี่ของเรานี่เป็นก้นกระทะ แอ่งกระทะนะคะท่าน
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ควันเนี่ยมาจากต่างจังหวัดด้วย ในเบื้องต้นในของจังหวัดแพร่ในเรื่องของค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เราได้ดำเนินการแก้
สุขภาพที่เป็นอันตรายมากนะครับก็แนะนำพี่น้องประชาชนยังไม่ถึงขนาดที่ให้ให้อยู่กับบ้านหรือว่าให้ใส่หน้ากากควบคุมอย่างเข้มข้นนะครับเพราะว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยไอ้ค่าที่เกินเนี่ยมันอยู่ตัวเลขที่ที่นิดๆหน่อยๆที่เกินต่อสุขภาพก็ต้องระวังตัวเองแนะนำพี่น้องประชาชนได้ได้ได้งดกิจกรรมที่เกี่ยวกับการแจ้งให้ลดลงนะครับแล้วก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนว่าสถานะของจังหวัดเราเนี่ยสภาพอากาศเป็นอย่างไรจะได้พี่น้องประชาชนจะได้ปฏิบัติตัวได้ถูกครับ